เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่าวะไอ้ตบเว็บนี่มันเก่งเกินไปวะคำเตือนการพนันเป็นสิ่งไม่ดีผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำน้องๆหนูๆเด็กๆทั้งหลายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่เตือนน้องๆแล้วนะบอกแล้วอย่าหาว่าไม่เตือน ไป อ่ะสวัสดีทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตบ เว็บ แตก อยู่ผมตบเว็บคนเดิมครับ วันนี้ก็อยู่หน้าเกมค่าย พี จี แล้วกันนะ เงินจากการปล้นชื่อเกมภาษาไทย เกมแบบเป็นเกมปล้นครับ ก็เกมใหม่นะถือว่าใหม่แต่ใหม่ใหม่ใหม่มาสักพักและใหม่สักพักคือไม่ได้ไม่ได้เก่ามากไม่ได้เก่าอะครับแต่ใหม่สักพักเท่านั้นเองมีเกมอื่นมาแทนแต่ว่าผมไม่เคยเล่น แต่มีคนเขาแนะนำมาพี่เกมเนี้ย อภิมหาความเกลือ เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะก็เลยมาเล่นให้ดูสักหน่อยว่าเกลือจริงป่ะแล้วเรามาดูพร้อมกันนะว่าเขาแนะนำมาว่ามันจริงไหมจ๊ะ ก็ก่อนไปเล่นเกมกันอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ กดติดตามลิงก์ด้านล่างที่ผมมาทิ้งไว้ เพื่อร่วมสนุกกันนะ หรือว่ามีกิจกรรมหรือว่ามีเกมมีสูตรอะไรแนะนำผมให้เล่นให้คนดูดูพร้อมกันมาแนะนำมา ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพราะเกมนี้ซื้อ free spin ไม่ได้ผมมีงบมาที่ สองพัน
Okay.
ก็จะปั่น bet ที่ ถ้าไม่เสียเวลาก็ปั่น bet ยี่สิบไปเลย ตามนั้นไป มาหน่อย อุ้ย เคเต็มแผงแล้วขนาดนั้นนะ
Wow.
โอ้โห อันนี้เกมนี้มีตัวคูณไหมเนี่ย ถ้าเมื่อกี้เต็มแผงขนาดนั้นตัวคูณนี่ สบายนะ สบายเลยอะ เดี๋ยวปั่นไปสักสิบทีเดี๋ยวเปิดเทอร์โบแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเวลาคุณผู้ชม เดี๋ยว หรือว่าอยากลุ้นแบบนี้ ลองแนะนำผมมาอยากลุ้นแบบไหนอยากครับช้าๆแต่ว่า เข้าอุ๊ยสองตัวอ่าช้าๆก่อนให้ลุ้นเผื่อแบบฟูแบบแบบมีเอฟเฟกต์ใช้คำว่ามีเอฟเฟกต์ นี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บเข้าไปเลยไป นั่นไง เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่าวะไอ้ตบเว็บนี่มันเก่งเกินไปวะเขาบอกว่าเกลือ แต่นี่มันเก่งเกินไปบางทีอะ นี่อะ วายขยายว่ะ คุณผู้ชม อุ้ยมีตัวคูณด้วยเอาละ อย่าไปหยุดโอ้โหอย่าไปหย่อนอย่างเงี้ยไหนบอกเกมเกลือ เนี่ยพี่ก็แตกดีอะน้อง เปิดตู้เซฟมันตังกระจายทะลักออกมาเลยเห็นไหมน้อง เออ โอ้โหสงสัยคลิปนี้จะสั้น ผมบอกเลย สงสัยคลิปนี้จะสั้น เคหนึ่งเนี่ยโอ้โหไม่มาแบบข้างนอกเมื่อกี้ว่าแบบเต็มแผงอ่ะหูยคูณหกด้วยอ่ะ เอาว่ะขยายอีกแล้วห้าร้อยสี่สิบคลิปสั้นแน่นอนครับผมบอกเลยจบไม้นี้ผมเลิก ใครจะอยู่ก็อยู่กูไปก่อน เคยบอกไปแล้วคนได้อะต้องเลิกไม่ได้แล้วไม่เลิกเลยโง่ มันก็จะดูดคืนหมด ไม่เหลืออะไรเลยเข้าใจปะ เข้าใจปะแกอุ้ยไวไม่ได้ใช้อ่ะ เออได้ใช้หน่อยได้ใช้ต่อหน่อย ใช้ต่อหน่อย เอออะไรก็ได้ได้หมดตัวเล็กตัวย่อยได้หมดโอ้โหใช้ต่อไปอีกก็ไม่ได้ ได้บอกเกมเกลือ ไหนเกมเกลือ เนี่ยก็เห็นบิ๊กวินไม่พักเลยครับ หรือว่าพี่มันเก่งเองครับก็ไม่รู้ โทษทีนะครับถ้าทำให้ใครหมั่นไส้อะพอดีคนมันเกร่ง ไอ้เป็นไงเก็บคูณอย่างนี้เก็บคูณแบบแบบนี้ ดูดิขนาดไว้มายังแบบ อุจจาระพังอุจจาระปูขนาดนี้ เทแบบนี้ จะไปเหลือขี้อะไรล่ะครับ โอ้ไม่รู้จะพูดคำไหน บอกเกมเกลือนี่ไงสองพันสอง เกมเกลือ ก็แตกอะครับ เอาจะเข้าอีกแล้วอ่ะเกินไปเกินไปเบาๆไอ้เบาไอ้นุ่ม เดี๋ยวเขาก็ไม่ให้มึงเล่นอีกหรอกเว็บเนี้ยเออ เก่งเกินคนก็แบนหลายเว็บแล้วเนี่ยปันเศษให้หมดก่อนแล้วครับ พอปันเศษให้หมดเดี๋ยวพอผมเอาทุนก็ผมเอากำไรแค่สองพันพอผมเอาทุนมาผมเอาทุนมาสองพันได้สี่พันเอากำไรสองพันพอไปปันอุ้ย นี่ถ้าข้างในเมื่อกี้แตกงี้นะเป็นเรื่องผมบอกเลย เป็นเรื่องจริง โอ้ scatter มาสองตัวไม่พักเหมือนอยากจะให้เล่นต่อ แต่โทษทีพี่ไม่ใช่คนโง่พี่ไปก่อน กำไรสองพันเอาทุนมาสองพันใครจะไปอยู่เท่าหนึ่งก็พอแล้วไอ้หนุ่ม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากระตบเว็บแตกนี่ว่าน่าเจ๋งๆนะส่งแนะนำไหมพี่นะจ้าน้องๆหนูๆ พี่ไปก่อน เจอกัน บ๊ายบาย